ต่อตัดแล้วตัดอีกคิดแล้วคิดอีกโอ้ยนี่ เพราะว่าตอนนี้ผู้กำกับของเราเนี่ยนะครับกำลังไปบ้าช่วยเหลือผู้มีพี่น้องผู้ประสบภัยอยู่นะครับกำกับกันเอง
ผู้ พุ่มกับเราก็ขาดเดี๋ยวดีแล้วกันนะ
ขาดไอโอดีนแล้วเหมือนกันใช่ไหมเออผมเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องว่ามีหมอฟันท่านหนึ่งเนี่ยนะซึ่งแฟนคลับของมดแดงออนทีวีเนี่ยนะครับก็อยากที่จะให้เราเนี่ยจัดหนักแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะจัดหนักทำไมอ่ะ
อ่า เพราะว่าผมสมเพชความคิดคุณมากกว่านะฮะ
เออเนี่ยผมอ่านให้ฟังเลยนะเขาบอกว่าอะไรนะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อหรอกนะครับเพราะว่าสมเพศเขาบอกว่าไอโอดีนเนี่ยมีผลต่อระบบสมองนะเพราะคนเหนือกับคนอีสานบางส่วนขาดไอโอดีนใช่ไหมถึงถูกชักจูงง่ายแบบนั้นเพราะชาวไร่ชาวนาชาวรากหญ้าขาดไอโอดีนใช่ไหมก็ความยากจนใช่ไหมที่เหลี่ยมมันอาศัยตรงนี้เป็นเครื่องมือนี่
อือหือ
นี่นี่คือความความคิดของคนที่จบคณะทันตแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะเดี๋ยวผมจะต้องทำหนังสือไปถึงคณบดีนะ
โอเคฮะ คุณทันตแพทยศาสตร์นะคุณไม่รู้ผมไม่รู้จักชื่อคุณนะผมถาม
ไม่รู้จักไม่อยากจะรู้จักด้วย
ผมถามคุณหน่อยเถอะ เขาที่เขาขาดไอโอดีนเนี่ยฮะ คุณไปเอาข้อมูลไหนมาครับ
เออ
บ้านผมไม่เคยขาดดินผมเป็นคนเชียงใหม่กับเชียงรายแต่กำเนิดนะฮะ
เออ
ผมเกิดที่กรุงเทพแต่ไปโตที่นู่น ผมเป็นพี่น้องผมขาดสารไอโอดีนสักคนเลย
นี่คุณคุณแจ็คถ้าประมาณ
นะ
สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยผมเชื่อเพราะว่าผมผมเชื่อแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือเดี๋ยวนี้นะเกลือ
เอาโอเคนะผมใช่ อืม
สมัยก่อนเนี่ยมันทางทางเหนือทางอีสานเนี่ยเขาใช้เกลือสินเธารู้จักเกลือสินเธาไหมเธอเกลือสินเธาก็คือเกลือที่มันแบบอยู่ใต้พื้นดินใช่ไหมครับ
เออเมื่อกี้เขาจบที่ไหนคุณเต้มช
เขาจบเช็คมชครับ
เอาคุณอยู่ทางเหนือคุณไม่รู้เรื่องเลยเลยเนี่ย
นี่คือสมัยก่อนเนี่ยคือเกลือสินเธาอ่ะคือโอเคเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคนคนเขากินถั่วเน่าทางเชียงใหม่เขากินถั่วเน่าใช่ไหม
อ่ะฮะ อ่าใช่
ถั่วรู้จักไหมถั่วเน่าอ่ะเธอฮะ
คงคงกินไม่เป็นนะสลิม
เอาคงกินไม่เป็นหรอกสลิ่มอ่ะกินแต่เป็นส้มตำปูปลาร้าค่ะ
คนจะกิน
<laughs> นี่ คือสมัยก่อนมันไม่มีคือเกลือการเดินทางมันลำบากแต่สมัย
อ่า
สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาในรุ่นเราเนี่ย
อืม
คือตอนเด็กๆก็เคยได้ยินว่าต้องกินเกลือทะเลเพื่อที่จะไม่ขาดไอโอดีนนะตอนนี้เคยได้ยินเขารณรงค์เรื่องกินไอโอดีนไหม
เขาภาคเหนือก็ไม่นะครับ
ไม่มีแล้วครับเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เขาเข้าถึงหมดแล้ว เข้าถึงหมดแล้วนะฮะ
คือเกลือปรุงทิพย์เนี่ยเป็นเกลือที่ผลิตจากพิมายนะครับมีโรงงานอยู่พิมายเขาก็ขุดลงไปใต้ดินนะเอาน้ำเนี่ยครับไปไปฉีดลงไปเนี่ยมันจะมีแร่เกลืออยู่เขาก็ฉีดน้ำขึ้นมาเสร็จแล้วเขาก็มาทำให้แห้งทำให้แห้งเสร็จก่อนที่เขาจะจำหน่ายเนี่ยเขาก็ฉีดสารไอโอดีนเข้าไปเพื่อให้เกลือมันมีเคลือบไอโอดีนหรือน้ำปลาครับก็ทำมาจากปลาทะเลแล้วก็เกลือสมุทรซึ่งเดี๋ยวนี้มันมันง่ายอ่ะเธอเพราะฉะนั้นนะเธอไม่มีหรอก
อืม นะฮะ
ขาดสารไอโอดีนนะเธอไปอยู่หลุมไหนมาจ้า
ผมว่าคุณนะขาสายดีมากกว่ามั้งณเวลาเนี้ย
นี่ นี่ เออนี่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 เออนี่ก่อนที่เราจะด่าเขานะเราต้องมีหลักวิชาการนะคุณแจ็คนะเขาบอกว่าการขาดสารไอโอดีนในผู้ใหญ่นะทำให้เกิดอาการคอพอกไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆจากที่มีไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำมีอาการเกลียดชะเกลียดคร้านเชื่องช้าง่วงซึมผิวหนังแห้งทนความหนาวเย็นไม่ค่อยได้เสียงแหบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อท้องผูกนี่เป็นจากเว็บไซต์นะครับ
อือฮึ อ่าว่า อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ แอล มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะเธอ ถ้าเธอถ้าเธอเป็นคนที่ขวนขวายหาความรู้เธอก็จะรู้นะว่าการขาดสารไอโอดีนนะนะไม่ได้อย่างที่เธอบอกเลยนะว่าทำให้ ทำให้ถูกชักจูงง่ายเนี่ย
อืม
เห็นไหมคุณครับคุณจะด่าคนอื่นเขาเนี่ย
แต่คุณขาดความรู้นะ
คุณขาดความรู้ครับเป็นการประจานตัวเองเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคุณกับผมเนี่ยมันคนระดับกันนะมันสมเพชอ่ะไม่อยาก
ผมว่าอย่าไปให้ความสำคัญ
อย่าให้ความสำคัญมากเลยพวกเสื้อแดงพวกนี้มันก็แบบสร้างราคาชอบด่าคนอื่นเขาเพราะตัวเองไม่มีไม่มีแบบไม่มีความสามารถจะไปทำได้อย่างเขาไงคืออยากจะจะจะเรียกว่ากระจอกนะจะซื้อเบนซ์ยังต้องผ่อนนะนี่เธอเขาคนเขาซื้อรถเบนซ์นะถ้าเขาเขารวยกันจริงๆนะส่วนมากก็เป็นคนรวยนะคนรวยเขาซื้อของอ่ะเขาไม่ซื้อเงินผ่อนหรอกเธอใครจะโง่ไปทำไมซื้อผ่อนก็ต้องเสียดอกใช่ไหมมีแต่พวกกระจอกแล้วเสือกเสือกเสอะรสนิยมสูงรายได้ต่ำแต่รสนิยมสูงอ่ะ
ไร้ราคาเลย อ่า อืม บ้านคุณเต้ก็มี S Class ด้วยครับที่ได้ข่าวมาได้เห็นมา
อ๋อ ก็บี S Class อ่ะซื้อมาซื้อสดด้วย
ฮะ อ่าฮะ
คือจะเอาวันนั้นอ่ะจะเอาคันนี้เดี๋ยวนี้อ่ะ
อืม
ผมซื้อของนะครับคือถ้าผมถือคติอย่างหนึ่งนะครับถ้าผมไม่มีผมไม่ซื้อ
ฮะ ก็ละ
เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปบอกว่าเรารวยอวดรวยเพราะว่าให้คนอื่นรู้ว่าเรารวย
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับนี่เราพอพูดถึงเรื่องหนังนี้มากพอแล้ว
พอละอันนี้มาพูดอีกเรื่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
มันมีเรื่องเรา มันมีอีพวกสลิ่ม มันมีอีพวกสลิ่มครับท่านผู้ชมครับมาด่าผมเนี่ยนะครับว่าเขาด่าว่าอะไรเกี่ยวกับท่านอาจารย์ปรีดีใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่ไหมน้องเลิฟ เขาบอกว่าอะไรนะท่านอาจารย์ปรีดีนะเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติมากี่ครั้งแล้วนี่ครับท่านอาจารย์ปรีดีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าปฏิวัติคือปฏิวัติเนี่ยเราคุณต้องเข้าใจสลิ่ม คุณต้องเข้าใจคุณแจ็คคำว่าปฏิวัติภาษาอังกฤษว่าอะไร
อ่า ปฏิวัตินะครับถือว่า revolution
revolution
revolutions นะฮะปฏิวัติแล้วก็รัฐประหารหรือว่าcoup
นะครับ coup เนี่ยนะครับมันย่อมันเป็นรากศัพท์ของคำว่า
นะฮะ
coup เนี่ยนะครับมาจากคำว่า coup d'état
อ่าฮะ
นะครับคือเป็นภาษาฝรั่งเศสคือการฆ่ารัฐให้หายไปเพราะฉะนั้นคำว่าการปฏิวัติกับ
รัฐประหาร
กับกับรัฐประหารเนี่ยนะ
มันแตกต่างกันมากไหม
มันแตกต่างกันครับปฏิวัติคือเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ไปสู่สิ่งที่ดี
ที่ดีขึ้น ฮะ ดีขึ้นไปอีก
ดีขึ้นอีกเพราะเพราะว่า
อ่า
ในทางการรัฐศาสตร์เนี่ยผมจบผมผมเป็นผมเป็นรัฐรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ
ครับ
การการเมืองการปกครองเนี่ยมันไม่มีถูกหรือมันไม่มีผิด แต่มันมีอยู่ที่เหมาะสมกับเวลาสถานที่
อ่า
แล้วก็ประชากร
อืม
ใช่ไหมครับคือการปกครองในสมัยในแบบรูปแบบหนึ่งเหมาะสมกับ สถานสถานะการหนึ่งแต่การปกครองในอีกรูปแบบหนึ่งไม่เหมาะสมคือมันไม่มีถูกไม่มีผิดเพียงมีความเหมาะสมประชาประชาชนเปลี่ยนไปคุณจะใช้วิธีการที่มันหกสิบปีที่แล้วมันไม่ได้ แล้วพวกสลิ่มเนี่ยคุณแจ็คเขามาด่าว่า
อืม
ท่านปรีดีเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติก็เกี่ยวจริงอ่ะคุณแจ็ครู้ไหมครับว่าท่านปรีดีปฏิวัติตอนไหนครับ
ก็ใช่ฮะ ก็รู้สึกว่านานแล้วนะครับที่ผมได้อ่านชีวประวัติมา
อ่า คือท่านปรีดีเนี่ยคือ
นานมาก
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย
ใช่ครับ ครับผม
จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย นะครับคุณต้องเข้าใจนะครับว่าเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ครับ
แต่การปฏิวัติไอการรัฐประหารเนี่ยหรือคูปเนี่ยหมายถึงยังไงคุณลองเขาคุณลองอธิบายหน่อย
ครับ คุปรัฐประหารเนี่ยคือทำให้การเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่เลวร้ายขึ้นมากนะครับ อ่าคุณสลิมทั้งหลายนะคุณเคยได้ยินไหมหรือว่าคุณเคยเห็นตามสื่อไหม ประเทศชาติที่บางประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะฮะคุณเคยเห็นเขาทำรัฐประหารไหมครับ
ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่คุณไปอยู่มาเนี่ย คุณคุณแจ็คไปอยู่มากี่ประเทศนะผมผมได้ข่าวว่าคุณไปอยู่ที่
เอ่อก็อเมริกานะครับก็ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสไปอยู่กี่ปีครับ
ครับผม ฝรั่งเศสอยู่ตอนเด็กๆเลยฮะตอนอยู่ที่ปารีสกับอ่านอร์มังดีนะฮะ
พูด พูดพูดได้ไหม
บงชื่อ
ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับว่าไปอยู่ตอนเด็กๆใช่ไหม
แค่นี้แหละ คือตอนเด็กๆเขาก็ลืมๆไปบ้างนะฮะ
ลืมไปบ้างแล้วนะครับ
คือพ่อเป็นคนอ่า ฝรั่งเศสกับอเมริกาคือคุณปู่เป็นทางอเมริกาย่าเป็นคนฝรั่งเศส
อ๋อ คุณแม่ อ๋อคุณทางคุณแม่คุณคุณย่าเป็นคนฝรั่งเศสใช่ไหมครับเนี่ยคือคุณได้อยู่ในประเทศที่เขาเป็น
ใช่ครับ
เป็น
เป็นแม่แบบของประชาธิปไตย
เป็นแม่แบบของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาไม่มีทางหรอกครับที่จะมายึดอำนาจคือถ้าทักษิณเลวจริงนะเฮี้ยทักษิณเลวทักษิณไม่ดีเนี่ยนะครับ
ใช่
ก็ต้องให้ระบอบให้ระบบที่มันมีอยู่เนี่ย
เอ๊ะเดียวจริงเหรอคุณเต้
คือถ้าเลวจริง
แล้วทำไมแต่ละประเทศเขาให้การต้อนรับอย่างดีเป็นมิตรมากเลยล่ะ
ใช่ครับแต่ว่าคือหมายหมายถึงว่าถ้าทักษิณเลวจริง
อ่า ใช่
ระบอบที่มีอยู่ ต้องใช้จัดการเขาได้ใช่ไหมครับ ระบอบการตรวจสอบระบอบถ้าทักษิณไม่ดีนะจะเลือกตั้งจะเลือกตั้งชนะได้ไงตั้งสิบเก้าล้านคะแนนเสียง
เอาก็บอกว่าเราโกงไงซื้อเสียงไงฮะ
ซื้อเสียงตรงไหนคุณมีพยานหลักฐานอะไรมาบอกว่าทักษิณซื้อเสียง
นั่นแหละครับช่วยหายหน่อย
คุณมีแต่ข้อกล่าวหาขึ้นมาเองอ่ะเขาบอกทักษิณโกงจำได้ไหมคุณหญิงจารุวรรณเนี่ยที่ กรณีเรื่อง ซี ที เอ็กซ์ ตอนนั้นคุณแจ็คอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอก
อ๋ออยู่ที่นี่แหละครับ
อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับไอ้เรื่อง
ใช่
ซี ที เอ็กซ์ สองพัน คือเครื่องตรวจสอบวัตถุระเบิดเนี่ยนะครับ
จี ที สองร้อย
ไม่ใช่ซี
ใช่ไหม
ที เอ็กซ์ สองพัน
อ๋อ ซี เอ็กซ์สองพันโอเค
คือเครื่องตรวจสอบวัตถุระเบิดในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยซึ่งถือได้ว่าสนามบินสุวรรณภูมินะครับสลิมฟังนะเป็นสนามบินที่สร้างแล้ว ไม่มีปัญหาในการเปิดใช้บริการ สนามบินเชฟเล็กคอกที่ฮ่องกงนะครับพอเปิดปุ๊บระบบมันเสียระบบลำเลียงสายพานมันเสียนะครับอะไรมันเสียต้องปิดสนามบินน่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าที่สุวรรณภูมินะครับไม่มีการแบบคือยังสามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้เรียกว่า มันมีการไหลลื่นมากที่สุดแล้วซี
อืม
ที เอ็กซ์ สองพัน เนี่ยคุณคุณกล้าขึ้นเครื่องบินไหมที่ไม่มีการตรวจสอบวัตถุระเบิด
ผมคงไม่เสี่ยงนะครับ
ใช่ไหมครับ
ตั้งแต่เหตุเกิดเหตุการณ์นายวันวันที่เอ่อนิวยอร์ก
อเมริกาใช่ไหมครับคุณก็ไม่กล้าเสี่ยงและ
นะฮะ
ซี ที เอ็กซ์ สองพัน เนี่ยมันสามารถตรวจเข้าไปถึงโมเลกุลของมีมันสามารถจับวัตถุระเบิดได้แบบ
อ๋อเป็นคลื่นทางคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่ส่งสัญญาณออกไปแล้วสะท้อนกลับมานะฮะเรียกว่าเป็นคลื่นความถี่สูงนะครับผม
ใช่ไหมครับคือเนี่ยแล้วก็มีการโจมตีนะว่าเครื่อง
ใช่
ซี ที เอ็กซ์ เนี่ย
สามารถ
โกง
อ่าโอเค
เราไม่สามารถตรวจสอบได้จริงไอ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 สนธิลิ้มดอกทองกุลมันบอกนะครับว่าเครื่องซี
อืม
ที เอ็กซ์ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องติดเออมึงก็เชิญขึ้นเครื่องมึงเชิญขึ้นที่ที่สนามบินที่ไม่มีการตรวจสอบวัตถุระเบิดแล้วมึงขึ้นไปคนเดียวนะ
อ๋อ สงสัยเขาเป็น จี ที สองร้อยครับที่ตรวจได้ทุกอย่าง
ที่ ที่ จี ดี สองร้อยอ่ะที่ใช้ระบบจิตวิญญาณนะคุณรู้ไหม จี ดี สองร้อยมันใช้หลักการอะไรมันมีแท่งพลาสติกอันหนึ่งนะแล้วก็มีเส้นลวด
ใช่แล้ว ฮะ
นั่นแหละระบบจิตวิญญาณของไอ้หมอผีอ่ะ
ใช้พลังงานจากไหนอะ
ใช้พลังงานจิตครับ
จากร่างกายเหรอโอ้โห
เออแล้วต้นทุนนะมีอันละร้อยแต่ว่ารัฐบาลพิสิทธิ์ครับขายอันละล้านครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่
เงินเงินภาษีเรานะ
แต่ว่าเขาบอกว่าการรัฐประหารเมื่อวันที่สิบเก้ากันยาเนี่ยนะครับ
อ่า ฮะ
คือการกำจัดคนชั่ว และผมยังไม่เห็นเลยว่าเขาฟ้องสามารถฟ้องทักษิณอะไรที่เกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชัน
ก็เล่นเรื่องหุ้นไงฮะเรื่องหุ้นไม่มีใครเสียภาษีไม่ใช่เหรอคุณเต้เล่นเสียภาษีไหม
ไม่เคยเสียเลยครับเธอนี่
แล้วคุณ
อะไรนะ หมายถึงอะไรนะอ๋อเขาบอกว่าที่ดินเรื่องหุ้นก่อนเขาบอกว่าการหุ้นเนี่ย
อ่าเรื่องหุ้น
หุ้นเนี่ยเขาถามว่าทำไมเขาถึงไม่เสียภาษีมันมีหลักคิดครับ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้มีความรู้
มันมีหลักคิดนะพวกสลิ่มนะคือการเล่นการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาถือทางรัฐบาลถือว่าเป็นการออมทรัพย์
ฮะ
แต่ว่าเป็นการออมทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมันไม่เหมือนการฝากเงินในธนาคารในสมัยก่อนการฝากเงินก็บอกรัฐบาลค้ำประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
คือค้ำประกันให้พวกนายทุนในนายทุนธนาคารนายทุนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่พอไฟแนนซ์มันล้มไปห้าสิบสอง ห้าสิบสามหลัก ห้าสิบสอง ห้าสิบสามแห่งเนี่ยเราต้องเอาเงินงบประมาณของประเทศจำนวนหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยนะไปอุดหนุนเอาไว้แต่ว่าการลงทุนเนี่ยถ้าคุณเจ๊งนะ
อืม
ก็คือคุณรับผิดชอบตัวคุณเองรัฐบาลไม่เกี่ยวข้องเขาก็เลยไม่เก็บภาษีแต่การไปฝากเงินในธนาคารนะเขาเก็บภาษีร้อยละร้อยละสิบห้าเก็บทันทีมันมีหลักคิดของมันและทักษิณไม่ได้เป็นคนออกกฎหมายอันนี้นะครับ
ใครออก
ไม่รู้ก็ไม่รู้อ่ะคือมันมีมาตั้งนานแล้วคือผมไม่ได้สนใจว่าผมจะต้องไปรู้ว่าใครออกแต่มันมีมาตั้งนานแล้วแล้วพอพอสลิ่มนะครับพอมันเล่นเรื่องนี้ไม่ได้มันบอกว่าคนเป็นผู้นำต้องมีจริยธรรม
อ๋อ อืม
แล้วจริยธรรมของมึงคือเหี้ยอะไรอ่ะฮะก็
คือคุณพูดในความหมายที่เชิงที่เราแบบไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เปอนี่คุณที่อเมริกาเขาบอกประชาชนทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายใช่ไหมครับประธานาธิบดีก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
ใช่ครับที่นู่นเคร่งครัดมากต้อง อยู่ใต้กฎหมายเหมือนกัน
แต่แล้วก็กฎหมายก็ต้องใช้บังคับเท่าเทียมกันไม่ใช่ว่าใช้กับประชาชนอย่างหนึ่งประธานาธิบดีทำแบบที่ประชาชนทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฮะ
แล้วเรื่องที่ดินเนี่ยที่ที่มีการตัดสินว่าจำคุกเนี่ยคือผมไปผมไปดู ข้ออ้างในการตัดสินจำคุกแล้วนะ
ที่เขาพูดกันว่าอะไรนะสามีซื้อที่เออ
ภรรยาซื้อที่
ซื้อที่แล้วก็สามีเซ็นค้ำประกัน
อ่าคือการซื้อขายไม่ผิดกฎหมายครับ
อ่า
แล้วคุณไปอ้างอ้างกฎหมายอะไรออกมาก็ไม่รู้อ่ะคือเขาบอกว่าเขาอ้างว่ากองทุนฟื้นฟูเนี่ยนะอยู่ใต้การกำกับดูแลของนายกรัฐมนตรีซึ่งความจริงมันไม่ใช่นะครับสลิมกองทุนฟื้นฟูเนี่ยขึ้นตรงต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมันเป็นอิสระไม่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลกลางเพียงแต่ว่ารัฐบาลมีสามารถเสนอชื่อผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนที่อเมริกาน่ะที่อลันกินสแปร์อะไรที่คุณ
อ่า ไม่ยกให้เลย อืม อ๋อโอเค
คือเขาก็ไม่ได้ขึ้นตรงต่อประธานาธิบดีแต่เขามีอิสระ
ไม่ขึ้นครับ ครับผม
ในการที่จะ บริหารนโยบายทางด้านการเงินใช่ไหมครับ
อเมริกาแต่ละรัฐนะครับมลรัฐหรือว่าที่ภาษาไทยเรียกว่าจังหวัดนะฮะแต่ละรัฐนี่ปกครองระบบกฎหมายไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับแล้วแต่ว่าคือธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นตรงต่อประธานาธิบดีเหมือนกันธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้ขึ้นตรงต่อนายกทักษิณนะเพราะฉะนั้น
ใช่
ฟังแล้วดูมันแบบตรรกะที่ใช้จำคุกอะมันมันมันตลกอะคือคุณการซื้อขายไม่ผิดแต่ว่าทักษิณติดคุกเพราะว่าไปเซ็นชื่อให้ภรรยาซื้อ
ฮะ ใช่
ผมว่าคุณตลกแล้วว่าสลิ่มสลิ่มเนี่ยนะจะด่าพวกเราเนี่ยหัด เพราะคุณเวลาสลิ่มด่าชอบด่าด่าทักษิณว่าอะไร
อืม เหลี่ยมใช่ไหม
แล้วทำไมคือโกง
หลายๆอย่างโกง
เพราะ
นักนักโทษหนีคดี
นี่คือพอโกงพอโกงแล้วพอเราถามคุณเคยถามหาหลักฐานไหม
นั่นแหละฮะ
พอถามหาหลักฐานมันตอบว่าอะไรคุณแจ็ค
ยังไงบ้าง
พอเวลาเราถามสลิ่มเนี่ย แล้วพวกสลิ่มว่าคุณมีหลักฐานอะไรว่าโกงมันจะต้องตอบว่ายังไงคำถามคำตอบยอดที่ของมันคุณรู้ไหม
ฮะ นี่ผมก็พยายามอ่านอยู่แต่ผมยังไม่เข้าใจพวกนี้ในการตอบเลย
คือมันบอกว่าก็รู้ๆกันอยู่ทั่วไปใครๆเขารู้ว่ามันโกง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 
อ๋อนี่ตอบว่าใครๆก็รู้
เออก็กูไม่รู้อ่ะ
แต่คุณ ยังไม่ได้หาเอ่อเหตุผลเลยมาอ้างเลยนะ
เออคือ
ก็คือเชื่อตามเขาหมด
เออคือเขาบอกว่าใครๆก็รู้ว่าโกงแต่มันไม่มีหลักฐานนะว่าโกงตรงไหนอ่ะมึงห้าปีแล้วมึงยังเอาหลักฐานที่ทักษิณโกงมาไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง
เอ๊ะคุณเต้เขาบอกเป็นนักโทษหนีคดี ทำไมเข้าประเทศนั้นได้เข้าประเทศนี้ได้
นี่ นักโทษหนีคดีเนี่ยนะมันต้องไปหลบหลบซ่อนๆไม่เป็นข่าวใช่ไหมนี่ทักษิณตอนนี้ก็มาอยู่อินเดีย
อ่ะฮะ ใช่ อ่าฮะ
ใช่ไหมครับเมื่อวันสองวันนี้ก็มาอยู่อินเดีย
ล่าสุดญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นก็เชิญเข้าไปเป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจนะฮะ
ญี่ปุ่น เชิญเข้าไป อ่า
แล้วก็มีสลิ่มพวกหนึ่งนะครับจะแบนสินค้าญี่ปุ่นคุณแบนสิครับ
<laughs> นี่แบน
แบนเลยฮะ
นี่
เอาเลยเต็มที่
นี่ประเทศไทยของเรานะมีสินค้าอะไรบ้างที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นเนี่ยกูอยากจะรู้จริงๆเลยที่โทนี่ไอ ซาไอ
ไอ้ซัมซุงของเกาหลี
ซัมซุงก็ไม่ซัมซุงเกาหลีใช่ไหม
อ่าโอเคแต่อยังอื่นล่ะ
แอลจี ผมมีโทรผมมีโทรทัศน์สองเครื่องเนี่ยแอล
อ่าโอเค
จีของ แอล จี ของอะไร ของเกาหลีเหมือนกันใช่ไหมแล้วอะไรเนี่ยกล้องวิดีโอที่ผมถ่ายเนี่ยโซนี่
เกาหลี กล้อง ของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น
รถของญี่ปุ่นไหม
รถก็ของญี่ปุ่นนี่เออสลิ่มปัญญาอ่อนอย่างพวกมึงนะมึงเออตู้เย็นมึงแบนไปเลยนะมึงแบนไปเลยแล้วมึงก็เดินไปเลยนะมึงก็เดินไปไหนนะเพราะว่าอย่างพวกมึงอะนะ
อ่าที่ใช้ ตู้เย็นนะ อืม
ซื้อนิสสันมาร์ชก็ขับก็บุญกะลาหัวแล้วแหละกระจอกกระจอกอย่างพวกมึงอะนะมึงไม่มีปัญญาซื้อรถเบนซ์ออดี้แบบที่กูนั่งหรอกนะฮะมึงไอ้พวกสมองหมาปัญญาควาย
ฮะ <laughs>
นี่อย่างเราเรานั่งรถเบนซ์สองประตูยี่สิบหน้าต่างทุกวันเลยใช่ไหมเออนี่คุณเรื่องเขาบอกว่าเขาบอกว่าพวกคนแสดงที่ต่างประเทศเนี่ยการใช้
ถูก
public transportation เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยใช่ไหมขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าเนี่ยไม่เหมือนอีพวกสลิ่มนะแม่ง
ครับ ใช่ครับ อืม เกิดมาคือรถเมล์ไม่เป็น
เออ
อย่าไปเป็น
ไม่ใช่มันขึ้นทุกวันแหละแต่ว่ามันดัดจริตทำเป็นขึ้นไม่เป็น
อ๋อ
ผมมีเงินนะผมยังขึ้นเลยรถเมล์อ่ะ
ผมก็ขึ้นครับผมก็ใช้บริการ
เออทำไมสะดวกสบายดีไม่ต้อง
บางทีผมนั่งรถเมล์ฟรีด้วยซ้ำไป
เออ
คือคนเราประหยัดตังค์ save ตังค์มากที่สุดอันนี้ผมจะอธิบายในแง่มุมนะครับของอ่าวัฒนธรรมต่างชาติกับคนไทยนะฮะ คือบ้านเรานะครับพวกท่านยอมรับไหมว่า เป็นส่วนใหญ่ที่แบบว่าเอาหน้าเอาตา แต่ฝรั่งเขาจะเอาเงินมากกว่าอย่างเช่นเราไปซื้อของเนี่ย ซื้อของนะอะไรสักอย่างหนึ่ง เราไปซื้อ โอเค คนถามว่าใครได้ประโยชน์
คนขายสิครับ
ใช่ครับ ที่เราไปซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู
อ่ะฮะ
นะฮะ คือถามว่าคุณจะเอารถสารราคา ห้าสิบ ล้าน เขามาให้ได้ไหม ได้นะครับ
ได้
คือฝรั่งเขาขับรถอะไรอะเจ้าของโรงงาน บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับรถง่ายมาก รถกระป๋องมากนะฮะ
นี่เพื่อนเพื่อนผมนี่พูดจริงๆเลยนะเพื่อนผมที่ฝรั่งเศสนะเพื่อนผมรวยเป็นมีสักประมาณห้าสิบล้านยูโรนะ
ครับนี่เรื่องจริงครับเรื่องจริง อ่า
บ้านเขาอยู่ อพาร์ตเมนต์เขาอยู่ตรงตรงเขาเรียกว่าทันที่เก็บศพของนโปนโปเลียนโบนาปาร์ตนะ
อ่าฮะ
บ้านเขาราคาประมาณสิบล้านยูโรนะครับอพาร์ตเมนต์ประมาณ
อืม
ห้าร้อยตารางเมตรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ บ้านประมาณสิบล้านยูโรแต่ว่าเขาขับรถเฟียสคันเล็กๆครับ
ใช่ครับ
นี่ไม่เหมือนคนไทยแม่งอยู่บ้านกระจอกอยู่บ้านแบบบ้านผมเนี่ยบ้านราคาห้าล้าน
ต้องเน้นว่าเป็นสลิ่มด้วยนะ
อ่าบ้านราคาห้าล้านแต่ว่ารถที่จอดอยู่ในบ้านมันอ่ะรวมกันแล้วเป็นสิบล้านมันยาอ่อนไหมคุณ
แล้วผ่อนผ่อนผ่อนทั่วชีวิตเลย
ผ่อนเออนี่เอาหมดเวลาแล้วใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่รอบหน้านะสลิมวันนี้ฉันด่าเธอแค่นี้พอก่อนแล้วพบกันใหม่รอบหน้านะวันหลังฉันจะมาจัดหนักเธอใหม่
โอเค โอเคครับ